ครับผมสวัสดีครับ บรรยากาศสวยๆครับพี่น้อง สวัสดีครับผมสวัสดีครับเจอกับสายฝนคนหลังเขาอีกเหมือนเดิมครับผมมื้อนี้ก็สิมาถ่ายคลิปบรรยากาศสวยๆครับหลังจากฝนตก ตั้งแต่เช้าเลยครับว่าสิฉีดยาก็บ่ได้ฉีดครับ มื้อนี้ เอาแต่สายขึ้นมาไว้ครับบ่ได้ฉีดครับก็เลยต้องมา ถ่ายคลิปงามๆก่อนเดี๋ยวสิไปทำงานข้างล่างครับสิไปคอยแหนงอยู่ แต่ว่าสิมาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้ชมก่อนครับคลิปสวยๆนะครับมันมีบรรยากาศงามๆครับ หลังจากฝนตกครับเช้าใหม่ๆครับมันมีเมฆหมอก อยู่ ด้านติดป่าครับนะครับ ด้านพุ่นครับเดี๋ยวผมสิซูมภาพเข้าไปให้เด้อ นี่ครับทั้งพุ่นยังมีไม้ ใหญ่อยู่ครับยังเป็นป่าที่สมบูรณ์อยู่ครับตรงนั้นครับ ครับผมซูมเข้าไปอีกครับ ยังมีป่าใหญ่ที่สมบูรณ์ป่าอนุรักษ์ไว้ครับ ยามฝนตกครับมันจะมีเมฆหมอกงามๆครับด้านบนครับ ครับตรงนั้นเป็นจุดที่ผมติดต่อน้ำประปาภูเขาเลยครับนี่ ต่อน้ำประปาภูเขามาจากเขาลูกนั่นแหละครับใกล้แห้งครับ ระยะทางครับสามกิโลครับมาหอดเฮือน ประมาณนะครับเนาะแต่ว่ามันใกล้อีหลีครับพี่น้องฮุบนั่นนะครับ ผมเดินทางจากนั้นครับฮุบฮุบนั่นแหละครับลงมาครับ นี่ครับจุดที่ต่อน้ำประปาภูเขาครับอู้อยู่สวยงามไหมพี่น้อง หืมสวยงามแห้งครับมีเมฆบางๆครับ ขึ้นมาไอ้น้ำขึ้นจากภูเขาครับนั่นแสดง แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของป่าครับตรงนั้นครับ นี่ครับผม ครับจุดที่มีเมฆหมอกหลายๆขาวๆนั่นคือ จุดที่แสดง ถึงว่าป่าตรงนั้นยังอุดมสมบูรณ์นะครับฝนตกเราก็จะมีเมฆหมอกขึ้นครับเพราะว่าไอ้น้ำจากคลองน้ำครับ มีน้ำยังสมบูรณ์อยู่ครับตอนนั้นป่าใหญ่อยู่ครับสมบูรณ์ครับ สวยดีครับบรรยากาศครับ อ๋อตรงนี้ก็เป็นป่าทุเรียนเท่าเดิม นะครับป่าใหม่ยังเหลือหลายอยู่ครับช่วงนั้นครับ ยังอนุรักษ์ไว้อยู่ครับอยู่ใกล้บ้านคน คนทั่วไปบ่ได้ครับตอนนี้โดน เป็นกรมป่าไม้เพิ่นไปปักขีดแดนไว้นะครับเป็นป่าอนุรักษ์ครับแล้ว เดี๋ยวสิมาส้มทุเรียนต่อนะบัดส้มบรรยากาศข้างนอกงามๆมาส้มทุเรียนต่อครับ ตอนนี้ก็ทุเรียนของเฮาก็ ลูกใหญ่แห้งแล้วครับสิได้โยงเลยได้พี่น้องนี่ ไปซื้อเสือกฟางมาแล้วครับในหัวไปหาซื้อเสือกฟางไว้แล้วครับ จังนี้รุ่นนี้ก็โยงได้แล้วครับนี่ครับ นี่ครับรุ่นนี้โยงได้เลยครับพี่น้องเกือบซ้ำขวดโคกแล้วครับ อ่าอีกอาทิตย์หนึงครับพี่น้อง อีกอาทิตย์หนึงนะจะโยงได้เลยครับนี่คันแม่น ใบนิ่งแล้วก็โยงได้เลยครับ รุ่นนี้ ลูกงามนะครับนี่ครับ ตัวนี้ถือว่าลูกดกดีแห้งครับพี่น้อง ทุเรียนตัวนี้ลูกดกดีครับ ทุเรียนกับบ่ได้ต้นใหญ่แห้งครับอายุทุเรียนตัวนี้ก็ประมาณ อายุประมาณยี่สิบปีนะครับทุเรียนตัวนี้ครับ อยู่ประมาณนั้นครับ หรือจะน้อยกว่านั้นก็บ่เกินนะครับบ่เกินยี่สิบปีครับอยู่ประมาณสิบเจ็ด สิบแปดปีสิบเก้า ยี่สิบอยู่วางนี่ครับ ลูกสวยครับขัวยาวดีครับขัวยาว ลูกสวยครับกลมดีครับ อันนี้มีบางลูกที่มันวิดวิดเบี้ยวๆเนี่ยก็คือว่า งานอาหารหมูบ่ทันครับตัวใดลูกกลมๆครับ กินอาหารได้ดีครับบำรุงดีครับนี่ครับคือจังต้นครับโอ้ของของของเนาะบัดนี้ ยืนยากพี่น้องเอ้ย นี่ครับผมจังสี่นี่ครับงามแห้งครับพี่น้อง สามหน่วยนี่ครับ หน่วยนี่จังงอจังน้อยแต่ว่าสามหน่วยนี่งามแห้งครับ ใหญ่ก็ไข่ห่านแล้วครับสำขวดเป๊ปซี่ขวดโค้กแล้วครับนี่ อาจจะโยงได้แล้วครับ แม่นยอดนิ่งจังซี่ครับโอเคครับโยงเลยเลยครับนี่ลูกนี่ รุ่นนี้โยงได้แล้วพี่น้อง ต้องหาเสือกมา หาเสือกไงมาโยงตอนเถอะบาดนี้เด้อ ครับผมนี่ครับนี่ รุ่นนี้มั่นใจแล้วครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับติดแน่นอนครับลูกนี้ สมบูรณ์ครับขัวยาวใหญ่ครับ ครับ สวยงามครับ มั่นใจแล้วครับลูกนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับติดแน่นอนครับ บ่ล้นครับยอดยอดก็นิ่งแล้วครับบ่มีล้นแน่นอนครับ ขึ้นไปอีกจักหน่อยครับปีนขึ้นไปข้างบนครับ สวยงามครับพี่น้อง นี่ครับสวยงามมากนะครับ ลูกบิดบิดเบี้ยวจังซี่ก็ต้อง แต่งออกเท่านึงครับนี่บิดบิดเบี้ยวนี่ครับ มันนี่บ่ได้เอาเกลียวมาครับเดี๋ยวผม ค่อยขึ้นมาแต่งครับตอนโยกครับ แต่งเหลือกเอาลูกงามๆครับนี่ ลูกกลมๆสวยๆนี่ครับเก็บไว้ครับ ลูกงอๆครับเป็นรองเท้านาลีครับจังซี่ จังซี่เอาทิมครับ ครับ งอๆแบบนี้บ่เอาครับบ่ต้องการตัดทิมนะครับถ้าลูกมันยัง หลายนะครับเนาะ ถ้ามีให้เลือกครับแต่ว่าถ้าลูกบ่มีจำเป็นต้องไว้นะครับแบบนี้ ถ้าลูกบ่มีจริงๆครับเราต้องไว้ครับ แต่นี่มันมีลูกงามอยู่หลายลูกอยู่ เอาเกี่ยวทิมได้ครับ มันมีให้เลือกครับนี่ครับ งามถูกหน่วยเลยครับ นี่ครับสมบูรณ์ครับอาหารเต็มที่ครับ มีแต่ช่วงล่างครับที่มีห้อย หนอนกำลังเริ่มเข้าฟักไข่แล้วครับ เพราะว่ามันได้ รอบฉีดยาแล้วครับผมสิบมือ มื้อนี้ก็เป็นมือที่สิบเอ็ดครับถ้าบ่ได้ฉีดมื้อนี้ก็ เลยรอบเข้าไปแล้วครับผม โอ้จุกนี่มีอยู่หาหน่วยเลย โอ้โห มีแต่หน่วยงามๆเลย กิ่งยังสิครับเสี่ยงในการหักมาเลยครับ เพราะว่าอยู่ป้ายเลยครับ อยู่แถวนี้ผมมีครับมีอยู่ป้ายครับ ต้องโยงฝากงาครับ สวยทุกลูกเลยครับกิ่งนี้ก็สิเอาไว้ประมาณ จักสามหน่วยครับสองหน่วยน่าจะได้ออกครับ สามหน่วยเต็มที น่าจะบ่เกินครับแต่ว่ามีแต่ลูกสวยๆเลยครับ รักพี่เสียดายน้องครับนี่ แต่ว่าในกิ่งนี้ก็เยอะอยู่ ในกิ่งนี้หลายครับงามทุกลูกเลยครับกิ่งนี้ครับ สุดยอดเยี่ยมเลยพี่น้องเอ้ยงามแฮงครับพี่น้อง เยี่ยมมากเลยครับ ที่เต็งงามๆเลยพี่น้อง โอ้ ดีใจภูมิใจหายครับ อวบอึมนะครับอวบอึมครับ ทุเรียนครับอวบอึมมากเลยครับนี่ เป็นสาวกับสาว สิบแปดสิบเก้ายี่สิบครับ บรรลุนิติภาวะแล้วครับนี่แบบนี้ครับ กำลังงามเลยครับ เด็กหน่อยครับเด็กหน่อยครับตึงๆครับ โอ้ยบอกยังเนาะไปคนหลังเขาก็ได้ เออบอกให้มวนๆหัวบอกนุ่มหัวมวนครับพี่น้อง <laughs> สิบ่ได้ซีเรียสนะครับเนาะ แก้มกับปองๆนะครับทุเรียนปองคือแก้มคนไทยนี่แหละ ฉีดโบท็อกมาครับเมื่อวานเพิ่งฉีดโบท็อกให้ครับ <laughs> เพิ่งฉีดโบท็อกให้แก้มบวมเลยพี่น้อง โอ้สวยสวยแฮงพี่น้องเอ้ยเดี๋ยว สิลงต้นทุเรียนก่อน เดี๋ยวสิไป ไปส้มอันนั้นนะพี่น้องที่พาไปเบิ่งไก่ป่าครับที่ว่ามาฝากไข่ไว้อีก สิได้ตอนเนื่องกันครับส้มทุเรียนนี่ก็ไปส้มไก่ป่านะครับว่า ไก่ป่านั้นฝากไข่ให้ยังครับหรือว่ามื้อวานเขาตัดหญ้าเขาพอเขาเอาไปกินกับบ่จักครับเดี๋ยวผมจะสต็อปวิดีโอไว้ก่อนครับเดี๋ยวผมไปถ่ายต่อตรงห้างไก่ป่านะพี่น้องเนาะสวัสดีครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ พี่น้องครับตอนนี้ถ่ายต่อครับพี่น้อง เมื่อกี้เอาโทรศัพท์ใส่ไว้ในกระเป๋าครับ สงสัยสูนถือถ่ายต่อเลยพี่น้องเนี่ยตอนนี้ขึ้นทางมันนะครับ รถจอดอยู่นี่ครับเดินขึ้นไปข้างบนครับ ตอนนี้แปดนะถ้าถ่ายคลิปได้แปดนาทีกว่าครับ ครับจะขึ้นมาพี่น้อง ห้างไก่ปลาอยู่ข้างบนครับ เดี๋ยวตอบก่อน ผม มีห้อย ให้ข้างๆเพิ่นตัดหญ้าครับตัดหญ้าสวนทุเรียนครับผม แล้วก็ บ่ฮู้ว่าเขาสิเห็นไก่ป่าบ่ครับ เพราะว่าห้างไก่ป่าอยู่ติดแดนครับอยู่อยู่ติดกันครับเป็นแดนติดกันครับ นี่คือทุเรียนที่ผมทำครับอยู่ฝั่งนี้ ตอนนี้ทุเรียนให้ข้างๆครับ ห้างไก่ป่าอยู่นี่ครับผม ย่างขึ้นมาก็หอบกันครับใกล้เติบแล้วครับ บ่ฮู้ว่า เมื่อวานเขาเขาตัดหญ้าเขาสิพ้อไก่ป่าอยู่นี่บ่ครับ หรือว่าบ่แน่ก็ ไก่ป่าอาจสิฟัก ไข่แตกแล้วพาลูกออกไปแล้วก็ได้ครับ ภาวนาขออย่าให้เขาเห็นกันแล้วกันครับผม นี่ผมยังไม่ได้ขึ้นมาเบิ่งเลยครับที่ถ่ายคลิปรอบก่อนก็ อาทิตย์กว่าเกือบสองอาทิตย์แล้วครับที่บ่ได้มา โอ้ยหอบครับพี่น้อง หอบ เดี๋ยวสิลองค่อยๆก่อนเนาะ เมื่อวานถ้าแม่นเขาตัดหญ้าตรงนี้ไก่ก็ต้องตื่นออกไปเขาต้องเห็นแน่ เดี๋ยวผมสิลองเข้าไปใกล้ๆภาวนาอย่าให้เขาเห็นครับคันเขาเห็นเขาต้องเอาไปกินแน่เลย เพราะว่า บางคนเขาก็อาจสิบ่ได้ใจดีคือเฮาก็ได้ครับ ของป่านี่เขามักแห้งเลยครับเขาเอาไปกินเลยเลยครับ เข้าไปใกล้ๆครับ อยู่บ่น้อ ภาวนาอย่าให้เขาเอาไปเด้อ ฝากไข่ไปแล้วบ่ คือบ่เห็นแม่ล่ะพี่น้อง แม่ไก่บ่เห็นครับ เห็นแต่ไข่ เฮ้ยพี่น้อง เห็นแต่ไข่ หุ้ยไข่บ่อแล้วครับ โอ้โชคดีครับบ่อไข่แล้ว โอ้ครับผม ไก่ป่าบ่อไข่แล้วครับพี่น้องโอ้ยดีใจดีใจเขาพาลูกเขาไป เขาสู่ธรรมชาติแล้วครับเนาะ เขาอาจจะพาลูกหนีตั้งแต่เมื่อวานได้ยินเสียงคนตัดหญ้าเขาอาจสิ ระแวงนะครับ บ่อไข่พาลูกหนีแล้วครับผม ให้เบิ่งครับบ่มืดบ่ บ่ไข่แล้วครับพี่น้อง นะครับบ่ เฮ้ยไข่หนึ่งนี่ โอ้ยังไข่หนึ่งพี่น้อง เหลือไข่หนึ่งครับบ่บ่ครับ เน่าบ่ สั่นมึงก่อน ไข่นี่คือสิเน่าครับ เขย่าเบิ่งมันเป็นสั่นคอกแคกคอกแคกครับ ไข่เน่าครับตัวนี้ แตกสามไข่ครับ นี่ครับ แตกสามไข่ครับโอ้ก็ยังดีครับเขาได้กลับไปสู่ธรรมชาติของเขาเนาะ ไข่นี่บ่แตกเดี๋ยวผมสิลองเอาไปฝากเองมึง ลองเอาไปให้ไก่บ้านฝากเบิ่งครับอาจสิแตกบ่ บ่แตกก็แสดงว่ามันเสียแล้วครับไข่นี่ เนาะ โอเคครับพี่น้องโอ้ดีใจหลายครับ ไก่ รอดชีวิตได้แล้วครับ หลังจากที่เฮาจุดไฟตรงนี้ครับ ช่วยชีวิตเขาได้ก็ตอนนี้เขาก็ ปลอดภัยครับมีลูกไปสามตัวครับลูกเจี๊ยบๆหน่อยสามตัวครับ ครับบอได้สามไข่ครับเหลือไข่หนึ่งที่บ่บอครับผม ก็ยังดีครับเขากลับสู่ธรรมชาติของเขาแล้วครับผม ดีใจหลายครับตอนนี้ก็ห้างตรงนี้ครับ <laughs> ขยะตรงนี้เขาก็ เผาได้ครับตัวนี้จุดได้แล้วครับที่นี่ เพราะว่าไก่ป่านั่นได้พาลูกออกไป หากินสู่ธรรมชาติแล้วครับอ่าเขาก็สิมีความสุขกับครอบครัวของเขานะครับเนาะ เฮาก็ มีสิ่งใดที่พอช่วยได้ก็ช่วยไว้ครับธรรมชาติครับว่า เฮา บ่ได้มาทำลายเขาครับคือว่าเฮา ถ่ายทำเชิงเชิงสารคดีครับอนุรักษ์นะครับ เพราะว่าเขามีลูกน้อยครับผมเฮา เขาก็ต้องฮักชีวิตครอบครัวของเขาคือกันกับเฮาครับ <laughs> เฮาก็มีครอบครัวของเฮาเฮาก็ฮักครอบครัวของเฮาครับ มีลูกมีเต้าเฮาก็ต้องฮักลูกฮักหลานฮักครอบครัวของเฮาครับบ่อยากให้ไผทำลายครับ เฮาก็ คิดถึงหัวอกหัวใจของเขากันครับไก่ <laughs> เขาก็มีชีวิตที่กันกับคนเฮานะครับพี่น้อง โอเคครับผม แต่ว่ากล้องขยะตรงนี้มันมีเสือโลกอยู่ครับเสือโลกน้ำงาทุเรียนนี่ครับแต่ว่าถ้าแรงเนี่ยผมจะสิมาจุดทำการจุดเผาแล้วครับ โอเคครับผมดีใจหลายครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะขอเจ็บจบคลิปแค่นี้นะครับเด้อแล้วก็ได้สิบสามนาทีแล้วครับพี่น้องครับ ผมดีใจอย่างแห้งครับได้ชมวิวงามๆแล้วก็ได้ชมทุเรียนสวยๆครับ ทุเรียนอวบอึมๆครับแล้วก็ แก้มกะอวบอึมคือกันครับ <laughs> เดี๋ยวก็ละกำลังสิหายดีขึ้นแล้วครับ ผมจากเพิ่งต่อครับวันนี้ก็ ดีใจนำไก่ครับ ไก่ป่าได้กลับสู่ธรรมชาติแล้วครับพาลูก กลับไปสู่ธรรมชาติของเขาครับ เหลืออยู่หนึ่งไข่ครับบ่รู้ว่า เดี๋ยวผมสิลองไปให้ไก่บ้านฟักบ้างครับบ่รู้ว่าสิฟักได้บ่เนาะ ถ้าฟักบ่ได้ก็แสดงว่าไข่นั้นเสียแล้วครับเน่าแล้วเนาะ โอเค ขอบคุณหลายๆครับ ที่คอยติดตาม ช่องสายฝนคนหลังเขานะครับเนาะ ซอยกดไลค์ซอยกดแชร์ครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ ขอบคุณหลายๆครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ เดี๋ยว คลิปหน้าผมก็สิหา บรรยากาศดีๆงามๆครับในสวนทุเรียนที่ผมได้ไปทำงานนี่ครับ ลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันดีครับ ผมขอบคุณหลายๆครับ ผมสวัสดีครับ